สบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุภูสุคนสมองสบอน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับซ่องพอน้องน้ำโซ่พี่น้องสบายดีลูก น้องน้องเนาะ วันนี้เราก็มีข่าวดีมาบอกอีกแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ข่าวดีอีหยัง เราก็ห้างก็แปลเอาเงินมาหอดพี่น้องข่าวดีคือแม่ แม่ทั้งแม่แม่ใจดีทั้งสองเนาะ ทางเมืองนอกเพิ่นฝากเงินเงินมาให้เฮา ไปหาหมอพี่น้องไอ้มืออื่นมือนัดมือวันที่สิบที่สิบห้าหมอนัด
ข่าวดีแล้วก็มีต้องข่าวร้ายเนาะ
ข่าวร้ายคือไปหาหมอ ข่าวดีคือได้เงิน
อืม
ได้เงินผู้ใหญ่เนาะหรือว่าแม่ แม่เพิ่นเคยฝากมาให้เฮาตลอดดอกพี่น้องเอ้ยแม่
แม่ฮัก
แม่ฮักทั้งสองอยู่เมืองนอก ช่วยเหลือครอบครัวเฮามาตลอดเนาะ แต่เริ่มไปหาหมอแรกๆไปแล้วแต่อยู่สวรรค์ก็แม่น แล้วก็ไปมุกเที่ยวก่อนก็แม่นเพิ่นฝากมาให้
คลินิกคลินิกมา
แม่นไปคลินิกไปหยังก็เพิ่นฝากมาให้ตลอดพี่น้อง แม่ใจดีอีหลีทั้งสองเนาะ ฝากมาให้ก็ได้เพิ่นฝากมาสองร้อยพี่น้อง สองร้อยเหรียญเฮาได้เฮาไปเอามาก็ เจ็ดพันหนึ่งร้อยพี่น้องได้เจ็ดพันหนึ่งร้อยบาทเอาเงินบาทพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวเงินคือบ่มีก่อนเนาะ
ทุญาดูลูก
ใช่ตัวยากไหมลูก
ทุญานี่ทุญาชุงๆพี่ทุญาชุงๆพี่แม่พี่เออทุญา เฮ้ย
สองสามสี่ห้าหก นี่นะ อ้าวเอาไปใส่วะ
ร้อยบาทบ่เห็นก็ยาซื้อมาแล้ว
ตอนนี้พี่น้องร้อยบาทเขาซื้อหมดแล้วเหลือเจ็ดพันบาท เจ็ดพันบาทก็ห้องก็จะไปหาหมอมื้ออื่น ไปเอายาดอกพี่น้องหมอเพิ่นนัดเนาะเพิ่นนัดเพิ่นว่า
หมอนัด
หมอเพิ่นนัด นัดไว้ วันที่สิบห้ามาเอาเทื่อนึง ปกติเฮาเดียว
เดือนละเทื่อวันที่สิบห้ามาเทื่อหนึ่งเว้าคือเว้าบ่เป็นนี่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
หืม
เดือนละเทื่อพี่น้อง
เออ
มื้อนั้นก็สิพาน้องน้ำโชคไปนำมื้อพี่น้อง
เอาลูกชายไปนำ
เอาเฮ็ดบัตร บัตร
บ่แม่นบัตรเฮ็ดหนังสือผ่านแดน
เห็นเออเห็นหนังสือผ่านแดนไป ก็แพงอยู่ได้พี่น้องคนละแสนกว่า มาลูกชายมาพี่
มาพี่มาอยู่นำแม่ลูก
มาเอาเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนสิไปอยู่ก่อน
มาพี่มาน้ำแม่มานี่แม่พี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 ่มาพี่
ไป
มาเห็นเงินบ่ได้ลูกชายนะพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ก่อนบังเห็นเลย
อืมเอาไว้
ไปลูกชายสิสอบ
เอาไปสาบาทน้ำให้
ลูกชาย บ่บ่ไว้ใช่บาท
ให้พันกีบนะอ่ะ ในทุญาลูกหันทุญาลูก
เนี่ย
อยากได้ทุญา
แล้วก็ขอบคุณแม่ทั้งสองเนาะทั้งเมืองนอกที่พาเงินมาให้เฮาให้ลูกไปหาหมอมื้ออื่น
ทุญาเนี่ยไม่เห็นอยากได้เงิน
ให้แม่ ฝากมาสองร้อยให้แม่ขึ้นไปพันพันล้านเนาะพันดอลลาร์เหลือสองพันดอลลาร์
ร้อยเท่าพันเท่า
สองพันยังวะร้อยยังเว้าเป็นดอก ว่าไหม
เอาโลดจ้ะ
เนี่ยก็สิว่า ยังสองเท่าพันเท่าบ่ว่าบ่เป็นพี่น้องให้มีแต่แม่ ให้แม่ทั้งสองจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็สมดังปรารถนาเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเนาะ ให้เฮงๆรวยๆเนาะให้ อยู่นำลูกนำหลานตลอดไปเนาะให้ฮักให้แพงกันตลอดไปเด้อแม่ อ้าวลูกชายก็สิทุยากอีกแหละ
ทุกอย่างเลย
บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ว่าแม่นจะขอบคุณ
แล้วก็ขอขอบใจเนาะแม่ทั้งสองที่ ห่วงใยลูกมาตลอดเนาะคือพอน้ำโซ่
สาธุ
บ่เศร้าจักเทื่อลูกคนน่ะก็จักสิเฮ็ดแนวใดผัวใส่มากก็บ่เศร้าจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
แม่น ก็มีแต่แม่แหล้วเนาะ
หาหมอมาหอบทีบแล้ว เฮาได้เงินมื้อนี้ก็มีทั้งข่าวดีข่าวร้ายได้เงินก็ได้เงินมื้อนี้นะแต่ว่ามื้ออื่นเฮาก็สิไปจ่ายยาบ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่น
มันบ่ได้ข่าวทงคืนนึงก็สาธุเนาะดีกว่าบ่มีเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ถ้าแม่ทั้งสองบ่ให้นี่แห้งบ่ได้ปัวซ้ำพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นสาธุ
น้อยเพิ่นก็สิว่าอ้าวปัวจักคือบ่เซาจักเทื่อบ่เฮาก็บ่ฮู้คือกันปัวบ่เซาจักเทื่ออยู่ลาวเฮาก็ปัวจนเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เขาก็ไปตลอด นั่งท่านนี่ลูกมาแล้วพ่อจะให้หรอก
เฮาก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะแม่ทั้งสองให้ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้ม
พ่อจะให้หรอก สาธุ
ีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างเนาะคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมดังปรารถนาเงินก็ให้ไหลน้องทองก็ให้ไหลเข้าหาแม่ทั้งสองเด้อแม่เด้อ
สาธุ สา สาธุเด้อแม่
แม่ให้เฮามาสองร้อยก็ขอให้แม่ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเนาะ ลูกก็บ่มีหยังเว้าหลายเนาะ มีแค่นี้แหละ
เผาลายก็ ว่าเป็นก็คอยอยู่
เป็นกลัวเรียนกลัวอยู่จักหน่อย
ไปแล้วพี่น้องต่อกินเฟอน้ำกันนะพี่น้อง
มื้อนี้ครับเอาเงินเฮาไปซื้อเฟอมาพี่น้องเอ้ย
แรงกินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้องกินเฟอกับ
กินเฟอซื้อเฟอมาถุงหนึง
หัวจิรอพี่น้องเอ้ย แซ่บๆน้ำน้องน้ำโซแล้วพี่ปลาลุงกิน
บ่ลงอู่
อืม
เออแม่นอยู่
นั่งนั่ง
ลืมปรุง
ข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้อง หัวจิรอ กับน้ำมันต้มคือเรา มันออกแต่ฟงเลยต้ม
แซ่บๆมากันได้ไหมน้องเด้อ เฟอ ซื้อเฟอมาถุงเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิดครอบครัวนะ
อืม ผู้ชมบ่ เรื่องของตู้เย็นบ่
บูดนะ
น้ำมันบูดมาต้มบ่
อืม
อืม
เอากินได้ไหมลูก อืม มากินลูกชิ้นมาลูก ไม่ไม่เอาให้เนาะ นี่มานั่งพี่มานั่งพี่ กินได้ไหมจะกูหิวนะกินก่อน ปล่อยไปหิวกันจนสั้น ใช่ปะ แม่กินเยอะ แม่ตกปกกับพี่น้องขอโทษก่อนไป โทษโทษ มาหมกพริกดิบหายเพื่อยังคือเว้นมีกะปิเนาะไม่ขาด เอ้าพักเห็นไหม พักเพิ่มหน่อยถือถุง กินเลยกิน อืมพี่น้องเอ้ยพี่น้องเดี๋ยวดูลูก เออยืดยืดให้พี่น้องเบื้องน้องมองหันน่ะ ไม่ได้ได้หรอ กินไม่ไหวจะเอา ลด เราจะไปปรุงเพื่อใหม่มัน มาไม่ป้อนมามา บ่เผ็ดดอกมาไม่ป้อนลูก ห้องปลาลุงนะมันแซ่บๆนะน้ำโชคเด้อปลาลุงเอ้ยเอาดูลูก เออกินน้ำโชคเด้อ อืมมาลูก กินน้ำโชคเด้อปลาลุง โชคกินเพ้อ ที่รอห้ามนะ เขาคนมันจะหึงเลยแหละเขาแช่ตู้เย็นไว้ มันมีชดน้ำบ่แม่ให้ชด อืมอืม อืม ยันแสบปากบ่ ปากเป็นแผลตกไปบ้าน ดื้อได้โอเค โอ้ยเมื่อกินก็ยาสอกไว้คนกินเลยก่อน เด้อ อืม แล้วก็คุกแล้ว
ให้น้องลูกให้น้อง
พ่อ
ออกไล่ดิ
เราบ่มีแม่ทูให้เฮาเลยสิบ่เป็นจ้ะ อย่าเคาะอย่าเคาะปลาลุงเดี๋ยวไป สังเกตเอาเด้อพี่น้องเอ้ยลูกชายฉันดื้อหรือบ่ดื้อ ดื้อโพดโพดอีหลีเหรอ เฮ็ดได้น่ะ ทำเฮ็ดได้น่ะ หืม เสียเหอะ อย่าเคาะ ช่วยผมดูหน่อย อย่าลูกละ
จาน
อืมงั้นก็ที่ห้องทำ
โอ้ชนเองมัน
อืม
เก่งครับ เก่งครับอืม น้องโซ่กินเพื่อเป็นเปรียว
อืมเก่ง
ชนเอาชนเอาเลย อ่าเสียงเสียงสด เจ็ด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 เลย อืมแต่โทรศัพท์เนาะ
อย่าสุดร้ายเลยที่ลูกนี่อะนะ อืมต้องป้อนเนาะแม่ป้อนมากิน กินเองเลย นั่นนะเล่นบวก อ้าว อืม
เก่งครับ
คือส่งก็เลยค่ะ เพื่อนก็เลยเพื่อนก็ยากเนาะซักไม่เชื่อบาเลย ลูกอาบน้ำให้ ฮัดให้กินเอง ถ้าสั่นกินบ่เป็นจักเทื่อ
อืม
เอามาให้มาบวงตัวนี้ลูกเอาเอา
เอาวงสั่นให้มัน
เอามาให้แม่ตัวนี้ อืมให้แม่ตัวนี้ อย่าสดลายเลยตี
ให้ง่ายให้เอาลายไป โอ้ เนี่ยซ่า
ยามันอาบน้ำไหม กินแล้วก็อาบน้ำให้ไหม อืม อืม
โอ้ลูกชายพี่น้อง
เสือน่ะเปียกหมดละ สดกินสดกิน
ลูกชายกินเพื่อคนเดียวเป็นพี่น้องส่วนเอาส่วนเอา ว้าโธ่พี่น้อง เก่งแท้ลูกชายนี่ โอ้ เอาก็จะเก็บภาพไว้เท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้อง